พลเอก สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ มีพระนามเดิมว่าพระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าดิศวรกุมาร เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ ห้าสิบเจ็ด ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ และเป็นพระองค์เดียวที่ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาชุ่ม ธิดาพระยาอัพพันติกามาตย์ หรือดิศ โรจนดิษฐ์ พระองค์เจ้าดิศวรกุมาร ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า ชาววังออกพระนามโดยลำลองว่าพระองค์เจ้าดิศวรกุมาร หรือเสด็จพระองค์ดิศ พระองค์ทรงเริ่มเรียนหนังสือไทยชั้นต้นจากสำนักคุณแสงและคุณปานราชนิกูลในพระบรมมหาราชวัง และทรงศึกษาภาษาอังกฤษในโรงเรียนหลวง ซึ่งมีมิสเตอร์ฟรานซิส ยอร์ช แพทเทอร์สัน เป็นพระอาจารย์